หรือหรือว่าเราทดลองเดือนหน้าให้อยู่ท้ายแถวดูว่าความแตกต่างจะเกิดไหม เอาเลยฮะ ไม่เป็นไรครับ โอ้นี่บ้าน
หลังนี้หลังแรกเลยครับ
อ๋อลุงอยู่บ้านหลังนี้เหรอครับอยู่อยู่บ้านหลังเดียวกันหรือว่าคนละหลัง
ครับครับ คนละหลัง
อ๋อนี่เป็นบ้านเช่าเหรอครับอ๋อกลุ่มบ้านเช่าหมดเลยนะครับ
ครับครับ
แล้วแล้วลุงอยู่กับใครครับ
อ๋ออยู่กับแฟนกับลูกคน
เอาก้ามามอบบ้างก้า เอาก้ามา ก้ามามอบให้ มอบให้ป้าเขาย้ายนั่งนี้อ่า เปลี่ยนกัน
อันนี้ผู้บัญชาการมณฑลมาครับมีเป็นลุงเป็นยายครับ
เปลี่ยนกันยกถุง ได้ เป็นของไฟฟ้าแม่เมาะป้าพอดีไฟฟ้าแม่เมาะนี่เขาเขามีทุนเขาก็บอกให้
ข้าวสาร
มาม่าอะไรประมาณนี้นะครับ
ข้าวสาร
ข้าวสารด้วยค่ะ
ป้าอยู่กับใครอ่ะ
มาม่าซีอิ๊ว
อ๋อสองคนสองคน อ๋อขอบคุณแม่ครับน้ำเหมือนกันเนาะน้ำก็ของแม่เมาะเหมือนกัน ได้ครับอันนี้ก็บ้านเช่าเหมือนกันเหรอโอ้อยู่มานานหลายปีแล้วมั้งครับ เดือนละหลายพันหนึ่งฮะเอาผ้าหนักวางออก โจ๊กที่ผมชอบมานั่งทานนี่เปล่าฮะ
อ๋อ
อ๋อที่ตอนเช้าๆคนแน่นๆเนี่ยนะครับ
ขายโจ๊ก
ใช่ไหมฮะ นี่คนนี้ก็มามาทานด้วยเหมือนกันโจ๊กนี่เจ้าของร้านอยู่นี่ บางทีมันก็ช่วยพี่ก็ได้นกเอามามอบ อันนี้เป็นเป็นถุงยังชีพของไฟฟ้าแม่เมาะเดี๋ยวได้ช่วยช่วยพี่บ้างนะครับนะครับโอเคนกปะนกเอาน้ำมอบให้พี่เขาเดี๋ยว โอเคอ่าเรายืนเขาเดี๋ยว ยืนนี้บ้าง เขาก็มีงบประมาณอะไรหลายๆส่วนแจกให้กับส่วนที่เกี่ยวข้องส่วนหนึ่งก็เอามาเป็นอาหารแห้งถุงยังชีพ ผ่านทหารให้ทหารมาช่วยชาวบ้านครับขอบคุณมากครับ <laughs> เข้าบ้านตลอดเนี่ยครับ แล้วก็ทำอยู่กับหลานด้วยก็อยู่กับใครนะ
ก็ อยู่มีหลานอยู่ค่ะ ก็ไปทำงานแล้วก็
แล้วหลานไปทำงาน
เรียนหนังสือคนนึงค่ะ
อยู่นี่มานานแล้วเหรอครับ
โอ้หลายปีแล้วค่ะ
นี่
ละไปแล้วนอนยัง ครับ ครับ
ขอบคุณมากนะยาย
นะนะช่วยยายก่อน
อ่าแล้วยายมีคนมาถือกลับนะฮะ มีชุดยังชีพมีหลายอย่างเลยครับ ขอบคุณมากครับลุงครับขอบคุณครับ โอ้โหบ้าน อันนี้บ้านหลังเดียวกันนะอ๋อ